สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันนี้นะคะ ที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ เปิดร้านด้วยตัว L5018 DT นะคะ ตัวนี้เป็นรถที่ติดเครื่องคีบอ้อยมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ เปิดราคาถูกที่ 395,000 บาทนะคะ 395,000 บาทนะคะ ขายไปในสภาพนี้เลยนะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ อุปกรณ์ชิ้นส่วนครบนะคะ ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ได้เป็นเครื่องคีบอ้อยตราช้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องคีบอ้อย SGB 470 นะคะ เปิดราคาถูกๆเลยนะคะ ตามโปรโมชั่นของร้านเรานะคะ 395,000 บาทนะคะ รถจดทะเบียนปี 62 นะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี 62 นะคะ ไมล์ใช้งาน 1,400 ชั่วโมงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ตั้งงบไว้ไม่สูงนะคะ อยากได้ตัวรถกับเครื่องคีบอ้อยไปใช้งานนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ สอบถามโทร 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 ค่ะ 0964410190 ค่ะ ที่ร้านก็จะมีให้เลือกหลายคันนะคะ ก็จะเป็นตัว L5018 SP สีดำฟรีดาวน์นะคะ L5018 SP รถปี 64 นะคะ ดาวน์ 50,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถปี 64 เช่นกันนะคะ ดาวน์ 40,000 บาทนะคะ L50 SP รถปี 63 นะคะ ขายเป็นเงินสดที่ 545,000 บาทนะคะ ส่วนอีกคันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 64 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 545,000 บาท ดาวน์ 40,000 บาทนะคะ L5018 SP นะคะ คันบนนะคะ คันนี้ขายในราคาถูกๆ เช่นกัน 485,000 บาทนะคะ ส่วนอีกคันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 65 นะคะ 565,000 บาทนะคะ คันนี้ดาวน์ 50,000 บาทได้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นอีกคันนะคะ เป็นตัว L50 DT นะคะ เป็นรถปี 58 นะคะ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ รับตามสภาพนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจคันไหนนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ โทร 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 ค่ะ 0964410190 ค่ะ